อ่านะครับตอนนี้ระหว่างพักเหนื่อยนะครับก็ ให้ทุกคนดูบรรยากาศรอบข้างนะครับตอนนี้ นะครับเป็นเขาสูงชันมากเลยนะครับ ขึ้นมาได้ <laughs> น่าจะครึ่งทางนะครับมองเห็นถนนนิดนึงนะครับข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะครับระยะทางวันนี้ยังอีกยาวไกลครับจุดหมายสุดท้ายของวันนี้นะครับ ก่อนที่เราจะเข้าที่พัก นะครับอ่านู่นนะครับข้างบนนะครับ อีคิวนะครับตอนนี้พาอีคิวมาซะมาถ้ำแล้วนะครับ นะครับอยากอยากเข้ารีบตามมาครับ นู่นครับข้างบนนะครับ ตอนนี้มาได้ครึ่งทางน่าจะเกินครึ่งทางแล้วนะครับ สูงมากนะครับ นะครับเดี๋ยว จะพาทุกคนเข้าถ้ำนะครับ มีหลายคนถามว่ามากับใครนะครับดูครับมากับใครเห็นมีคนมาด้วยไหมครับ ข้างหน้าข้างหลังครับไม่มีนะครับ เมื่อกี้ถาม ข้างล่างนะครับบอกว่าสามร้อยเมตรนะครับ เท่าที่เดินดู ไม่น่าจะสามร้อยเมตรแล้วนะครับเดินขึ้นมา ไกลพอสมควรนะครับ น่าจะห้าร้อยแล้วนะครับตอนนี้ห้าร้อยเมตร สูงมากนะครับ โอ้ ขนาดว่าทำบันไดให้ดีมากเลยนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็จะมีการทำวิจัยด้วยนะครับเกี่ยวกับ สิ่งที่อยู่ในถ้ำนี่แหละครับ แล้วเราจะขึ้นยังไงเนี่ย โอ้ย ข้าพเจ้า เอา ถ้าเดินมาตัวเปล่าไม่ว่านะครับแบกเป้มาอย่างหนักครับวันนี้ โอ้ สูงมากนะครับ ดูเกือบเข้า เกือบเท่าภูเขาลูกตรงข้ามเลยนะครับ ฝุ่นครับ โอ้ย ยังไม่ถึงนะครับนะครับมีข้างบนอีก โอ้ย เดี๋ยว ขอใส่แมสปิดจมูกก่อนนะครับฝุ่นเยอะครับ อ่า โอ้ เจอลูกศรแล้วนะครับ โอ้ <laughs> อ่าเดี๋ยวเราไปโถงแรกก่อนเนาะ เขาว่ากันว่าในถ้ำนี้นะครับ เฮ้ย หนักจริงๆกระเป๋าอะ เอามาทำไมเนี่ย ดูวิวข้างนอกครับ เดี๋ยววางกระเป๋าไว้ตรงนี้ก่อนครับ ไปโถงแรก อันนี้เป็น ถ้ำนี้เป็นของ นะครับจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับบอกว่า มี มนุษย์อาศัยอยู่ เมื่อประมาณ สองพัน กว่าร้อยปีที่ผ่านมานะครับ ซึ่งช่วงนั้นก็ยังไม่มีสุโขทัยเลยเนาะเพราะสุโขทัยเรา อายุได้ประมาณเจ็ดร้อยปี นะครับ ในถ้ำแห่งนี้ก็จะมี หลักทางประวัติศาสตร์นะครับ อ๋อ เจอยังโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ นี่เจอแล้วครับ ต้องมุดเข้าไปอีกไหม เหลือแต่เป็นไม้นะครับตรงนี้ อันนี้ ไม้นี้สันนิษฐานว่าเป็นไม้ อะไรอะ โลงนะครับรองโลง แต่มันไม่เห็นโลงเหลือแล้วนะครับ ไปดู โถงต่อไปนะครับ มีอยู่ประมาณเจ็ดโถงนะครับเท่าที่ดูนะครับแล้วก็ มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ ผีแมนนะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ เพราะว่าเขาว่าที่ถ้ำผีแมนมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ที่ ระบุว่าที่แสดงเห็นว่ามีมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์นะครับ อยู่ในเขตดินแดนไทย นะครับ ก็อยู่ที่ถ้ำนี้แหละครับ เนาะ ที่ถ้ำนี้สิ่ง วัตถุโบราณที่เป็น ชิ้นสำคัญนะครับ ก็คือ โครงกระดูกอ่าไม่ใช่โครงกระดูกครับอ่า โลงไม้นะครับโลงที่ทำจากไม้ นะครับ นะครับโลงที่ทำจากไม้ จริงๆมันมีหลายจุดมากนะครับ แต่ว่า ก็ กลัวอยู่นะครับ เพราะว่ามันสูงมาก ผีก็กลัวครับ ความสูงก็กลัวครับกลัวพอๆกันครับ <laughs> ดูข้างล่างนะครับ ดูบรรยากาศก่อนนะครับ บรรยากาศ อันนี้ อันนี้ยังไม่เคยมาเลยนะครับ มาที่มาที่แรกครั้งแรกเลยนะครับนี่ ตรงเมื่อกี้เห็นแค่เศษเศษไม้เหลืออยู่ครับ ตรง ตรงนี้ก็มีสองชิ้นอ้านี่ครับ แต่ยังไม่เจอโลงนะครับ อันนี้เป็นแต่ตัว ไม้ที่รองโลงไว้นะครับ เนี่ยครับ ไม่รู้ว่าโลงมันผุพังหรือยังหรือว่าถูกการเคลื่อนย้ายไปนะครับ อันนี้เป็นจุดที่สองนะครับนี่ นะครับ ที่ถ้ำผีแมนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดที่สาม รู้สึกว่าตรงถ้ำผีแมนเนี่ยจะมีอยู่ประมาณเจ็ดจุดนะครับ แล้วก็ ในประเทศไทยแล้วก็ในแม่ฮ่องสอนเนี่ย มีหลายถ้ำที่มีการค้นพบ นะครับ โลง ไม้นะครับ ยุคก่อนประวัติศาสตร์ นะครับ มีอยู่หลายถ้ำ นะครับ ซึ่งเท่าที่ อ่านี่นี่ตรงนี้มีจุดหนึ่งนี่นี่นี่ นะ เท่าที่ ศึกษาข้อมูลมาเนี่ยว่าช่วงนี้ก็จะมีการทำวิจัย ของมนุษย์ที่อยู่ในถ้ำ นะครับ ดูวิวข้างนอกครับ สวยงามมาก สูง โอ้เย็นมากครับ โอ้โอ้ย อ๋อสงสัยออกไปแล้วไปฝั่งนู้นหรือเปล่า แต่ว่ายังอยากถ่ายรูปอยู่อะ <laughs> ถ้ำผีแมนนะครับแล้วเดี๋ยวเก็บภาพไปฝากทุกๆคนครับสวัสดีครับ